เอาเริ่มครับ วิธีการบังคับตัว X08 ครับผมนะครับวิธีการเล่นทำยังไงดูนะครับผมนะครับเปิดโดรนครับเปิดรีโมทนะครับผมนะครับลิงก์สัญญาณขึ้น แล้วลงในการเล่นครับผมนะครับตัวนี้จะขึ้นได้2ระบบคือใช้คันโยกสตาร์ทเครื่องและขึ้นบินอีกทีได้เลยครับพี่โยกคันโยกหนึ่งครั้งจะบินขึ้นนะครับแต่ถ้าให้แนะนำครับแนะนำกดปุ่มตรงนี้ครับพี่ในการขึ้นบินนะครับเอาดูฮะกดปุ่มขึ้นบินครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับพี่เชิญครับ เดินหน้าครับ ถอยหลังครับ ขวาซ้ายได้เลยในการเล่นครับผมนะครับเห็นไหมครับจะง่ายขึ้นในการบังคับครับผมนะครับและทีนี้ถ้าคุณอยากปรับให้มันสูงขึ้นทำยังไงปรับสูงปุ๊บล็อกระดับการบินได้ เห็นไหมครับเดินหน้า ถอยหลัง ซ้ายขวานะครับแนะนำให้เล่นมือเดียวก่อนนะครับเล่นมือขวามือเดียวก่อนนะครับจะ control ง่ายกว่าทิศทางได้ปุ๊บเราค่อยปรับระดับการบินนะครับต่ำสูงตามต้องการนะครับเท่านั้นเองนะครับเวลาลงจอดกดปุ่มลงจอดครับปึ๊บเข้าไปครับกดปุ่มลงจอดจ้า เริ่มต้นการเล่นโดรน X08 นะครับผมนะครับเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ เสียบกับชาร์จที่ชาร์จตรงนี้ เสียบก็เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมนะครับชาร์จไฟ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับผมนะครับอย่าพยายามชาร์จกับตัวเร่งชาร์จนะครับผมนะครับนะฮะ เรียบร้อยครับผม สำหรับตัวนี้รองรับการติดกล้องครับผมนะครับแต่กล้องนี่แถมให้นะครับแต่สามารถสั่งซื้อจากเพจได้ครับผมนะครับ จะบอกวิธีการการติดตั้งกล้องนะครับผมว่าทำยังไงนะครับมาฮะ เลื่อนตัวนี้เข้าไปครับผมนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนเข้าไปครับตรงนี้เลยเปิดเข้าไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้พี่เสียบลงไปครับผมนะครับ เสียบก่อนก็ได้นะเสียบก่อนก็ได้นะ เสียบลงไปครับให้แน่นกดให้แน่นเลยแล้วก็เลื่อนตัวนี้ล็อกเข้าไปครับ โอเคครับผมนะครับเรียบร้อย ซื้อ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อโดรนโทรศัพท์มือถือกับตัว X08 นะครับผมนะครับเปิดระบบ Wi-Fi ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดระบบ Wi-Fi ครับ รอสัญญาณ Wi-Fi สักพักครับผมนะครับสัญญาณ Wi-Fi จะขึ้นนะครับผมสัญญาณ Wi-Fi สังเกตง่ายๆจะขึ้นว่า Wi-Fi FPV ครับผมกดเข้าไปครับ เชื่อมต่อสัญญาณครับรอสักพักนะครับ นะเชื่อมต่อเสมอนะครับแล้วก็ออกครับ เข้าไปที่ตัว FP เข้าไปที่ตัวแอปครับ Wi-Fi Cam นะครับกดเข้าไปครับ ภาพจะขึ้นทันทีครับผมในการบังคับนะฮะ ถ้าคุณดูภาพเฉยๆในการบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับพี่ดูภาพเฉยๆทำอย่างนี้ได้เลยจบนะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณจะบังคับโดรนนะครับผมนะครับต้องปิดรีโมทก่อนทุกครั้งนะครับแล้วเปิดระบบตรงนี้ขึ้นมาครับระบบบังคับจะขึ้นทั้งหมดนะฮะ ไล่ไปเลยพี่ระบบถ่ายวิดีโอครับพี่ระบบถ่ายภาพนิ่งอันนี้สำหรับดูไฟล์รูปครับผมนะครับ แล้วก็ขยายอันนี้ไม่ต้องนะครับผมนะครับพวกนี้ไม่ต้องใช้ครับผมนะครับนะฮะเวลาคุณจะบังคับโดรนครับผมนะครับเปิดระบบในการบังคับปุ่มนี้คือกดขึ้นบินอัตโนมัติลงจอดอัตโนมัติอันนี้คือเดินหน้า ถอยหลัง ผิด เอาไม่เป็นไรต่อเฮ้ยพี่อันนี้คือระบบบังคับคือขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาระบบ Gravity Sensor พี่บังคับด้วยการเอียงสมาร์ทโฟนได้ในการเล่นครับผมนะครับนะฮะโอเคนะครับผมนะครับปุ่มนี้คือปุ่มหยุดฉุกเฉินครับ ขอบคุณจ้ะพี่เรียบร้อยครับ